สายกาแฟดริปนะคะ วันนี้เราจะมาดริปแบบสูตรของคุณเทศยะนะคะ คือสูตร หกสิบ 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 นะคะ น้ำจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เททีละ หกสิบ กรัมนะคะ จำนวน สามสิบ วิ วันนี้เราใช้กาแฟไทยนะคะ ของดอยช้าง การดริปกาแฟไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เป็นการดริปที่เราใช้ความรู้สึกของเราเองจินตนาการนะคะ แล้วก็เอาจากสูตรที่เราเจอในอินเทอร์เน็ตใน YouTube หรือจากเพื่อนๆสายดริปด้วยกันนะคะ การดริปกาแฟก็ถ้าเราดริปบ่อยๆทุกวันมันจะเกิดความชำนาญ และเกิดความเข้าใจ รสชาติเราสามารถปรับเองได้ เป็นรสชาติที่เราต้องการ เป็นรสชาติที่เราทานกับเพื่อน ทานกับกลุ่ม แล้วก็สามารถกำหนดรสชาติได้ว่าต้องการโทนเปรี้ยว โทนหวาน โทนที่ดึงรสชาติของผลไม้ออกมานะคะ การดริปเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะ ที่เราให้รู้ว่าเราชอบแบบไหน การดริปก็เหมือนการทานชาผลไม้นะคะ เราจะดื่มด่ำกับความที่เป็นแบบรสชาติของผลไม้นะคะ เพราะว่ากาแฟก็คือผลเชอร์รี่นะคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งในตระกูลเบอร์รี่นะคะ การดริปกาแฟก็เน้นการเทน้ำเบาๆนะคะ เป็นจังหวะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการคำนวณในการจับเวลา อาศัยการทำทุกวันก็จะเกิดความชำนาญและความคุ้นชินค่ะ สายดริปเราชอบอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวดริปตัวนี้เป็น portable นะคะ แบบพกพาได้ของ วาคาโค นะคะ แก้วเขาจะเก็บความเย็นดีมากนะคะ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะคะ มีใบเดียวนี่สายดริปนี่ครบจบจริงๆค่ะ